จักรพรรดิอมตะจงซาน จงซานที่สั่งอาหารเป็นจานที่ดีที่สุดของภัตตาคารมาเขาไม่ได้มองรายการอาหารด้วยซ้ำทำให้พนักงานเสิร์ฟบอกได้ว่าสองคนที่อยู่ตรงนี้ไม่รวยมากก็เป็นขุนนางและต้องการสินค้าที่ดีสุดนั่นเอง อาหารที่ถูกนำมาเสิร์ฟหลังจากนั้นไม่นาน เทียนหลิงเอ๋อที่ไม่มีกระจิตกระใจที่จะกินเลยแม้แต่น้อยนางจ้องมองไปยังการพนันด้านล่างทุกๆครั้งที่มีเสียงเฮเกิดขึ้นก็ได้กระตุ้นเทียนหลิงเอ๋อที่คิดว่ามันจะต้องเป็นการเล่นที่สนุกสนานเป็นอย่างมาก จงซานหัวเราะส่ายหน้าไปมาทุกๆครั้งทุกๆรอบของการพนันมีแต่เสียงยินดีเสียงหดหู่เสียงเสียดายนับเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจทีเดียว รีบกินเร็วเข้า เทียนหลิงเอ๋อที่เร่งเร้าจงซาน ขณะที่จงซานกำลังจะกล่าวอะไรไปเขาก็ขมวดคิ้วแน่นและจ้องมองไปยังโต๊ะด้านข้างไม่ไกลออกไป จงซานสามารถบอกได้ว่ามีใครบางคนกำลังจดจ้องมองมาที่เขาอยู่ กำลังเฝ้ามองเขาอย่างนั้นหรือ อาหารที่สั่งมานั้นนับว่ามีคุณภาพสูงชายที่ดูทรงพลังมีรูปร่างราวสามสิบปีสวมชุดสีขาว ที่บนโต๊ะนั้นมีหอกยาวเป็นทวนยาวสีขาวเงิน อาวุธวิเศษงั้นหรือ จงซานสามารถบอกได้ทันทีว่าทวนยาวดังกล่าวนั้นเป็นอาวุธวิเศษที่สร้างขึ้นมาจากมุกคงหลิง ชายคนดังกล่าวที่ยกสุราขึ้นดื่มเขาที่จ้องมองไปยังจงซานขมวดคิ้วเล็กน้อยทันใดนั้นก็กล่าวออกมาด้วยท่าทางไม่มั่นใจนัก จงซานหรือ เขาที่นึกชื่อเขาขึ้นมาได้หากแต่ตอนนี้มีอายุสามสิบปีอย่างนั้นหรือหนึ่งปีก่อนที่เขาได้มาพร้อมกับบุตรบุญธรรมในครั้งนั้นแทบไม่มีเขาโครงร่างเดิมเลย จงซานจ้องมองไปยังชายคนดังกล่าวทันใดนั้นราวกับนึกอะไรออกมาได้ ห้าสิบเอ็ดปีที่แล้วก่อนหน้านี้ จงซานที่เคยอดทนอย่างยากลำบากเพื่อขอเป็นลูกศิษย์สำนักเซียนแห่งหนึ่งเขาที่นั่งคุกเข่าอยู่หน้าประตูสำนักสามวันสามคืนเพื่อขอเป็นศิษย์สำนักเซียนทว่าก็ไม่มีใครที่ยินดีจะรับเขาเป็นศิษย์ การชุมนุมประตูมังกรนั้นจะจัดขึ้นในทุกห้าสิบปีมีสำนักเซียนมากมายที่กลับมาคัดเลือกและรับศิษย์ไปทว่าก็ไม่เคยมีใครสนใจในตัวจงซานเลยแม้แต่น้อย ในครั้งนั้นชายคนนี้เป็นชายในชุดขาวที่ถูกเลือกโดยอาจารย์ของเขาที่การชุมนุมประตูมังกรซึ่งเขาจำได้ว่าจงซานเคยคุกเข่าที่หน้าประตูสำนัก อาจารย์ท่านบอกชายผู้นี้เคยคุกเข่าสามวันสามคืนอย่างนั้นหรือ ชายผู้นี้ถาม ชายผู้นั้นมีนามว่าจงซาน เขาเป็นคนที่ไร้พรสวรรค์และไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จใดๆในชีวิตนี้ อาจารย์ของเขากล่าว ทว่าเขามีความอดทนสูงมากเคยแม้กระทั่งคุกเข่าได้ตั้งสามวันสามคืนอาจารย์ทำไมไม่ลองให้โอกาสรับเขาเป็นศิษย์ล่ะ ไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเขา ชายชุดขาวกล่าวกับอาจารย์ของเขา พอแล้วเจ้าโซเซียง นี่คือสำนักเซียนไม่ใช่สำนักของโลกปุถุชนเพียงแค่พยายามนั้นไม่เพียงพอ อาจารย์ดุเขาด้วยความโกรธ ครับอาจารย์ เจ้าโซเซียที่พยักหน้าเขาที่ส่ายหน้าไปมาพร้อมกับถอนถอนใจและตามอาจารย์ของเขาไปยังสำนักเซียน ในวันนั้นเขาเองก็มองไปยังชายคนนั้นเช่นกันทำให้จงซานนึกขึ้นมาได้เช่นกันเขาที่ได้เดินทางไปยังหลากหลายสำนักเซียนทว่ามีเพียงแค่ชายผู้นี้ที่พยายามจะช่วยเขา ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเกลี้ยกล่อมอาจารย์เขาสำเร็จก็ตามทีทว่าเรื่องในครั้งนั้นก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของจงซาน จงซานที่จ้องมองออกไป ฮะเป็นเจ้าจริงๆหรือจงซาน เจ้าโซเซียที่หยิบหอกของเขาและเดินตรงมาพร้อมกับนั่งลงบนโต๊ะของจงซานโดยไม่รอให้ได้เชิญแต่อย่างใด จงซานใครอย่างนั้นเหรอ เทียนหนิงเอ๋อที่สอบถามออกไปทันที สำนักทวนเหล็กเจ้าโซเซียง เจ้าโซเซียงตอบกลับเทียนหลิงเอ๋อ สำนักไข่หยางเทียนหลิงเอ๋อ เทียนหลิงเอ๋อที่แนะนำตัวเองเป็นเหมือนกับมารยาทในการทักทายสำนักเซียนอื่นๆสำนักไข่หยาง เจ้าโซเซียงจ้องมองมายังจงซานด้วยท่าทางประหลาดใจ เขาที่ยากจะเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้น จงซานที่ไม่มีแม้แต่เป็นที่สนใจของสำนักเซียเซียนเลยสักแห่ง ทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นหนึ่งในสำนักสางเซียนขนาดใหญ่เช่นสำนักไข่หยางนั้นหรือ สหายจงซานยินดีด้วยยินดีด้วย เจ้าโซเซียงที่แสดงความยินดีต่อจงซานทันที เช่นกัน จงซานตอบกลับ จงซานเจ้ากินไปก็แล้วกันนะข้าขอลงไปดูล่างหน่อย ทีนิงเอ๋ยที่ไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้วหลังจากกล่าวเสร็จก็เร่งรีบวิ่งไปยังด้านล่างทันที จงซานส่ายหน้าไปมาพร้อมกับรอยยิ้มที่เห็นท่าทางของเทียนหลิงเอ๋อ อย่างไรก็ตามคงเป็นการดีที่ให้นางลงไปก่อน ทำไมท่านอยู่ที่นี่ล่ะสหายเจ้า จงซานที่หันหน้าไปคุยกับเจ้าโซเซียง ที่จริงแล้วข้าก็เป็นขุนพลของอาณาจักรต้าซง ห้าสิบเอ็ดปีที่แล้วข้าที่โชคดีได้รับเลือกเข้าสำนักเซียน ตอนนี้ข้าสามารถฝึกฝนนอกสำนักได้และเดินทางเข้าไปรายงานตัวเป็นครั้งคราว หากมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ข้าก็ต้องอยู่ที่นี่ชั่วคราว วันนี้ข้าออกมาเดินตรวจตาและไม่คาดเลยที่ได้มาเจอสหายจงที่นี่ เจ้าโซเซียงที่หัวเราะออกมา ที่จริงข้าก็คาดไม่ถึงข้าเองยังจำวันนั้นได้อย่างดี วันที่ท่านพยายามจะโน้มน้าวอาจารย์ในวันนั้นถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้เข้าสำนักเซียนก็ตาม ข้าเองก็ยังซาบซึ้งใจในครั้งนั้นมาก จงซานกล่าวออกมาอย่างจริงจัง สำหรับจงซานนั้นเขาเป็นคนที่ชัดเจนเสมอระหว่างบุญคุณความแค้นถึงแม้ว่าในครั้งนั้นจงซานจะไม่ได้เข้าสำนักเซียนก็ตาม ทว่าจงซานก็ยังจำความปรารถนาดีของคนผู้นี้ที่พยายามจะช่วยเขาได้ <laughs> ข้าไม่ได้ช่วยท่านเลยนะยายต้องขอบคุณด้วยเล่า นอกจากนี้น่ะหากว่าท่านได้เข้าสำนักของข้านะแล้วท่านจะได้รับวาสนาขนาดนี้เหรอ ไม่เช่นนั้นน่ะท่านคงจะไม่ได้เข้าสำนักไข่หยางในเวลาต่อมาหรอก เจ้าโสเซียงหัวเราะ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจระหว่างเราก็ได้ท่านสามารถเรียกข้าว่าจงซานได้เลย จงซานเผยยิ้มออกมาตกลงเจ้าสามารถเรียกข้าว่าโสเซียงหรือเจ้าโสเซียงก็ได้ แล้วแต่สะดวก เจ้าโสเซียงนั้นกล่าว เช่นนั้นขอเรียกว่าโสเซียงก็แล้วกัน จงซานพยักหน้าและยกสุราขึ้นคารวะเจ้าโสเซียง เจ้าโสเซียงเองก็ยกสุราขึ้นพร้อมกับชนแก้วกับเขาเช่นกัน สำนักไข่หยางคงจะส่งเจ้าออกมาหาประสบการณ์สินะเช่นนั้นเจ้าได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเหาซานหรือไม่ เจ้าโสเซียงที่ถามออกมาในทันที ขณะที่จงซานได้ยินเจ้าโสเซียงถามขึ้นเขาก็ขมวดคิ้วรู้สึกได้ว่าทุกคนกำลังตามหาเหาซานที่จริงเขาคิดแต่เพียงว่ามีเพียงสำนักไข่หยางเท่านั้นที่ต้องการหาตัวเขาทว่าตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ อืมใช่แล้ว เฮาซานนี่เป็นใครมาจากไหนเหรอ จงซานถามออกไป อืมข้าเองก็ไม่แน่ใจเช่นกันทว่าคดีในอาจารย์ของข้ากล่าวออกมาครั้งหนึ่งสำนักเซียนทุกสำนักต่างก็ต้องการตัวเฮาซานและพวกเขาทุกคนต่างก็ส่งคนออกตามหาไม่ว่าจะเป็นหรือตายหนำซ้ำนะยังมีรางวัลใหญ่มอบให้ด้วยหากว่าเจอเขาได้ ปัจจุบันนี้น่ะทุกคนต่างก็ต้องการอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับคนผู้นี้เป็นอย่างมากละ เจ้าโซเซียงสายหน้าขณะกล่าว ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองชั้นล่างหน้าประตูทางเข้าชายคนหนึ่งในชุดสีดำพร้อมกับกระบี่คาดหลังค่อยๆเดินนำคนหลายคนเข้ามา บริกรต้อนรับแขกต้องตื่นตะลึงขึ้นมาในทันทีเมื่อคนที่ตามชายชุดดำมานั้นก็คือเจ้าของจินจวนโหรทว่าเฒ่าแก่ที่ทรงอำนาจของเขากลับกำลังแสดงท่าทางสุภาพเป็นอย่างมากกับชายชุดดำขณะนี้เลย เจ้าโซเซียงอยู่ที่ไหน ชายชุดดำกล่าวออกมาในทันที เออเออเขากำลังรับประทานอาหารอยู่อยู่ชั้นสองขอรับ เฒ่าแก่ตอบออกมาในทันที ฮึม ชายชุดดำพยักหน้าและตามเฒ่าแก่ขึ้นไปด้านบน ขณะที่ขึ้นบันไดขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่งทันใดนั้นชายชุดดำก็ต้องขมวดคิ้วไปมาเมื่อจ้องมองไปยังโต๊ะพนันที่ด้านล่าง มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ล้อมรอบโต๊ะพนันอยู่ซึ่งตรงกลางนั้นมีหญิงสาวในชุดสีแดงอยู่ในกลุ่ม นางเป็นคนที่งดงามมากและมีผิวเนียนใสราวกับตุ๊กตาหยก ในเวลานั้นเองมีกองเงินจำนวนมากที่กองอยู่ด้านหน้าของนางและนางกำลังเล่นพนันอยู่ด้านล่างอย่างสนุกสนาน มีตั๋วเงินหลายร้อยแผ่นและก้อนเงินกว่าหมื่นก้อนรวมๆแล้วนับล้านเงินเลย นางมีเงินมากมายขนาดนี้เลยเหรอ อย่างไรก็ตามที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจหญิงสาวยิ่งเล่นก็ยิ่งเสียและยิ่งเสียก็ยิ่งกระวนกระวายนางที่เสียไปเป็นจำนวนไม่น้อย ทว่านางกลับมีเงินเล่นอีกมากมายกว่าล้านเงินขณะที่นางวานเดิมพันลงไปบนโต๊ะทุกๆคนที่อยู่ในเวลานั้นต่างก็เต็มไปด้วยความโลภหวังที่จะกินเงินนางให้หมดทางฝั่งเจ้ามือเองก็ได้นาเป็นกอเป็นกำ รอบๆโต๊ะพนันตอนนี้ทุกคนต่างก็หยุดเล่นทุกคนที่เพิ่งเคยเห็นหนึ่งล้านเงินหนำซ้ำยังกำลังเสียไปหมดอีกด้วย ท่านหญิงท่านยังต้องการเดิมพันอีกหรือไม่เจ้ามือสอบถามออกไป แน่นอนข้าต้องการเล่นข้าต้องการเล่น เทียนหนิงเอ๋อที่ควันออกหู โยนเงินออกไปอีกหนึ่งหมื่นเงิน เอาละเอาละละแต้มที่ได้คือสี่ห้าหกสิบห้าแต้มสูง เจ้ามือที่เปิดกล่องไม้เผยเห็นถึงหน้าของลูกเต๋า ไม่นะข้าต้องเช็คลูกเต๋าเจ้าแล้วเทียนหลิงเอ๋อโอดครวญ อย่างไรก็ตามนางกลับไม่สามารถค้นหาปัญหาได้เลยบนลูกเต๋าที่มีทั้งหมดหกหน้าและยังมีหน้าที่แตกต่างกัน ทำไมทุกๆครั้งถึงต้องออกผิดตลอด เอาไหม เทียนหลิงเอ๋อไม่สามารถยอมรับได้เลยนางที่แลกตัวเงินอีกครั้ง บนบันไดนั้นชายชุดดำจับจ้องมองเพียงเทียนหลิงเอ๋อที่สูญเสียเงินมากมายอย่างไรก็ตามเพราะว่านางยังมีตัวเงินมากมาย กำไรเก็บของอย่างนั้นหรือ ขณะที่เขาเห็นกำไรเก็บของอยู่บนข้อมือของนางชายชุดดำก็หันหน้าไปกระซิบกับเฒ่าแก่ ครับนายน้อยถังให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง เฒ่าแก่ก็แสดงท่าทางตื่นเต้นออกมา อืม ชายชุดดำพยักหน้าและตามเฒ่าแก่ลงไปด้านล่างอีกครั้ง ด้านบนนั้นจงซานและเจ้าโซเซียงสนทนากันมาพักหนึ่ง จงซานรับรู้ได้ว่าคนผู้นั้นคู่ควรที่จะคบเป็นสหาย ยิ่งสิ่งที่เขาเคยพยายามช่วยเขาในอดีตแล้วจงซานก็ยิ่งมั่นใจได้ว่าคนตรงหน้านี้น่าเชื่อถือ ทั้งคู่สนทนากันอย่างสนุกเลยทีเดียว ที่ด้านล่างนั้นเทียนหนิงเอ๋อกำลังโกรธเป็นเกลียวจงซานได้มอบเงินให้นางหนึ่งล้านกว่าเขาคงไม่คิดว่านางจะใช้เงินไปเกือบหมดหนึ่งล้านแล้วเทียนหนิงเอ๋อรู้ดีว่านางได้เสียไปมากมายเลยในครั้งนี้นางที่ต้องการเล่นเอาเงินกลับคืนมาทว่ายิ่งเล่นเท่าไหร่นางก็ยิ่งเสียมากเท่านั้นนางโชคร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ขณะที่เทียนหลิงเหอกำลังขุ่นเคืองใจนั้นทันใดนั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงสายตาและท่าทางของคนอื่นๆที่แสดงอาการสมเพชเวทนาและเหยียดหยันได้ เทียนหลิงเอ๋อแม้ว่านางจะไร้เดียงสาทว่านางก็ไม่ได้โง่นางมั่นใจว่าจะต้องมีอะไรผิดปกติเป็นแน่นอน พวกเขากำลังโกงนางอย่างนั้นหรือ นางมั่นใจว่าต้องมีอะไรผิดปกติทว่าอะไรล่ะที่ผิดปกติ นางไม่สามารถมองเห็นถึงปัญหาได้เลย ที่ด้านหน้าของนางในเวลานี้มีตัวเงินเหลือเพียงสองแผ่นและก้อนเงินสองแสนส่วนทางฝั่งเจ้ามือเวลานี้มีตัวเงินกองซ้อนกันอยู่มากมาย ตอนนี้พวกเขามีเงินกว่า เก้าแสนแปดหมื่น แล้ว ท่านหญิงท่านต้องการจะเล่นต่อหรือไม่ เฒ่าแก่จินจัวโรที่อยู่ตรงข้ามเผยยิ้มออกมาทางฝั่งเจ้ามือก็ลุกขึ้นคารวะเขา เทียนหลิงเอ๋อที่เห็นคนที่อยู่ด้านหน้าแล้วและรับรู้ได้ทันทีว่าคนเหล่านี้ต้องการเราเอาเงินนางไปหมดทว่านางก็ไม่รู้ว่าจะจัดการสถานการณ์เช่นนี้อย่างไร นางไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรเงินที่จงซานให้นางมาตอนนี้ก็เสียไปเกือบหมดแล้ว เทียนหลิงเอ๋อที่กำลังกังวลกระวายใจเป็นอย่างมากว่าอย่างไรท่านหญิง หากว่ายังมีสิ่งของล้ำค่าอยู่ยกตัวอย่างเช่นกำไลข้อมือท่านสามารถนำชาใช้แทนเงินได้นะ เถ้าแก่กล่าวออกมา ใช้แทนเงินอย่างนั้นหรือ เทียนหลิงเอ๋อที่ขมวดคิ้วมีอะไรหลายอย่างในกำไลเก็บของทว่าพวกเขารู้จักมันด้วยอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วข้าคิดว่าเจ้าเองก็มีอะไรเหมือนกับข้านี่ไง ข้าเองก็มีมุกคงหลิงที่สามารถเทียบได้กับเงิน เก้าแสนแปดหมื่น เงิน หากว่าเจ้ามีอะไรที่มีค่าแล้วแล้วก็พวกเราสามารถมาเดิมพันกันต่อได้ ชายชุดดำกล่าวออกมาทันที ชายชุดดำที่กล่าวออกมาเช่นนั้นแสดงว่าเขาเองก็มาจากสำนักเซียนดังนั้นหากว่านางมีอะไรเช่นกำไลเก็บของเขาก็ควรจะรับรู้ได้ เทียนหลิงเอ๋อจ้องมองไปยังกองเงินมากมายด้านหน้านางกัดฟันแน่น นางนั้นไม่ได้สนใจอะไรเช่นมุกคงหลิงทว่าตัวเงินเหล่านั้นนางไม่รู้มันมีค่ามากมายขนาดไหน ทั้งหมดนั้นเป็นของจงซานจงซานที่ให้นางมาใช้จ่ายทว่านางกลับมาทำอย่างนี้ เทียนหลิงเอ๋อนั้นไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาเป็นแบบนี้นางไม่ต้องการจริงๆจะเดิมพันหรือไม่เดิมพันก่อนหน้านี้นางชนะอยู่บ้างเล็กน้อยบางทีครั้งหน้านางอาจจะชนะอีกก็ได้ เทียนหลิงเอ๋อที่กำลังคิดในใจอย่างหนักนางกำลังทุกข์ใจเป็นอย่างมากนางเองไม่ต้องการเสียสมบัติวิเศษ และในเวลาเดียวกันนี้นางก็ต้องการตัวเงินเหล่านั้นกลับมาเช่นกัน <laughs> มุกคงหลิงอย่างนั้นหรือ แม่เป็นสิ่งล้ำค่าทีเดียว ให้ข้าลองดูหน่อย ขณะที่เทียงหลิงเอ๋อกำลังอัดอั้นตันใจอย่างที่สุดเสียงของจงซานที่เค้นเสียงตามมาด้านหลัง